รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
มาเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ กับรายการที่จะสอนให้คุณเป็นวิดีโอ creator นะครับ และเราอยู่ในช่วงของรายการตอนที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของความเร็วอินเทอร์เน็ต
ครับ อ่า
การทำไลฟ์เพื่อการทำไลฟ์โดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ครับ
เข้มข้นมากในต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะครับ ตอนที่แล้วสุดท้ายเนี่ยเราพูดถึงว่าจะไลฟ์ต้องมีเน็ตอ่าจะทดสอบเน็ตยังไง
ครับ
โดยการทำ test speed
ครับ
เสร็จแล้วผมทิ้งท้ายไว้คำหนึ่งว่า
ครับ
speed ที่คุณ test ได้ไม่ได้หมายความว่าคุณทำไลฟ์ได้อย่างราบรื่น การไลฟ์คือการ stream stream คือการปล่อยให้มันไหลอย่างสม่ำเสมอ ส่งไปอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
เรา test speed ก็คือ speed ของตอนนั้นครับ
วินาทีนั้น
คุณ test speed ตอน สิบเอ็ดโมงสี่นาที
อืม
มันก็คือความเร็วของตอน สิบเอ็ดโมงสี่นาที
อ๋อ
ความเร็วของ สิบเอ็ดโมงห้านาทีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
มันก็จะ อ่า ความเสถียรก็จะแตกต่างกัน
ใช่ครับ
แล้วทำไงต่อ
อินเทอร์เน็ตไม่ได้มีแค่ speed อย่างเดียว อินเทอร์เน็ตยังมีค่า ping ด้วยครับ
อ่า ping เหรอ
ค่า ping คือค่าตอบสนองของการเรียกหาข้อมูล สมมติเราจะส่งข้อมูลเราก็ต้องเรียกข้อมูลออกไปใช่ไหมฮะมีคำ
ครับ
request ออกไป
ครับ
เนื้อข้อมูล Data ที่เราส่งออกไปเนี่ย มันจะได้รับการตอบสนองจากผู้ให้บริการอย่างทันทีหรือไม่
อืม
อันนี้แหละเขาเรียกว่าค่า ping ค่า ping น้อยที่สุดก็จะสม่ำเสมอ
คือเป็นการ response time คือระยะเวลาจากเราไปยังเซิร์ฟเวอร์ อย่างสมมติเซิร์ฟเวอร์ Facebook
ใช่ครับ
แล้วมันเด้งกลับมาเนี่ย มันใช้เวลาเด้งไกลเด้งกลับเนี่ยมันกี่วินาที
ใช่ครับ
ถ้ายิ่งยิ่งสั้น
ใช่ครับ
ยิ่งเร็วเนี่ย มันแปลว่า เฮ้ย ช่องของเราเนี่ยโล่งนะ
ใช่
การจราจรไม่หนาแน่นนะ แปลว่าน่าจะทำให้เราไลฟ์มีโอกาสดีขึ้น
แล้วการ ping ครั้งเดียว ก็เป็นการ ping ค่า ping เฉพาะตอนนั้นด้วยเช่นกัน
วินาทีนั้น
ถ้าเราอยากจะเห็นค่า ping ที่แท้จริง เราต้อง ping ต่อเนื่องครับ
อ่าฮะ
ping อย่างต่อเนื่องเพื่อดูว่าเส้นทางที่เราจะส่งไปเนี่ยมันราบรื่นอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า
จะ ping ยังไงครับ
ping อย่างต่อเนื่องต้องใช้แอปพลิเคชันครับ
แอปชื่ออะไรครับพี่
แอปตัวนี้ชื่อว่า Ping Plotter
อ่า Ping Plotter เป็นไงครับ
อยู่บน iOS นะครับ อยู่บนแพลตฟอร์ม iOS นะครับชื่อว่า Ping Plotter อยู่บน
ครับ
Android มีครับ แต่ชื่อว่า Trace Ping ผมมีหน้าจอที่เป็นหน้าจอ
ใช่ไหมครับ
iPhone ผม ผมเปิดให้ดู
อ่า
ผมสาธิตการใช้ Ping Plotter ให้ดู พี่ออสลองเปิดขึ้นมาดูครับ
โอเค เปิดได้เลยครับปึ๊บ
มันจะเป็นหน้าจอแนวตั้งนะครับทีนี้
ครับ
อ่าอ่ะลองดูกันนะครับ ผมเปิดแอป Ping Plotter ขึ้นมานะครับ
อืม
นี่ฮะ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะครับ กด Open เข้าไป <coughs> ครับเปิดขึ้นมา เราจะ ping ไป Facebook ถ้าเราจะไลฟ์ Facebook เราก็ ping ไปที่ Facebook ครับนะฮะแล้วก็สร้าง
ครับ
ping ขึ้นมาใหม่ปุ๊บนี่เห็นไหมฮะเขาจะ ping ให้เราอย่างต่อเนื่องครับ
อืม
เราจะเห็นค่า ping เลย พอคุณเปิด Ping Plotter เนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ออกจากมือถือคุณนะครับ กว่าจะวิ่งไปถึง Facebook เนี่ยต้องผ่านทั้งหมดบรรทัดที่เห็นทางด้านซ้ายมือด้านบน
วิ่งไปหลายซอย
ทั้งหมดกี่บรรทัดครับ
วิ่งโอ้โหเป็นสิบเลยนะ
สิบกว่าขั้นตอนครับ
สิบแปดสิบแปด node สิบแปดช่อง
สิบแปดอุปกรณ์สิบแปดขั้นตอนกว่าจะไปถึง
ครับ
Facebook ได้
อื
เพราะฉะนั้นปิงมีความหมายมาก
ม ครับ
เห็นไหมฮะ แล้วเห็นช่องทางขวาไหมฮะ
อ่า
เห็นกราฟทางขวาไหม
ครับ ครับ
มีช่องสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดง
อ๋อ อ่าฮะ
นี่แหละครับ คือความสม่ำเสมอของอินเทอร์เน็ต
ครับ
ถ้ายังอยู่ในช่วงที่เป็นสีเขียว
อืม แปลว่ามันดี
ราบรื่น
ราบรื่น
ข้ามมาเหลือง เริ่มไม่ราบรื่นแล้ว
อ๋อ
ถ้าคุณ ping ออกมาแล้วโซนของการ ping ของคุณอยู่ในสีแดง แสดงว่าเน็ตที่คุณใช้อยู่ตอนนั้นเนี่ยไม่ราบรื่น
ไม่สามารถ
ต่อให้คุณ test speed ได้กี่สิบเมกก็ตาม เป็นร้อยเมกก็ตาม
ครับ
ไลฟ์ไปก็มีโอกาสกระตุกครับ
Ping Plotter สำหรับใน iPhone
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นใน Android เรียกว่าอะไรนะครับ Trace
Trace ping
Trace Ping T R A C E แล้วก็
ครับ
Ping P I N G Ping
ใช่ครับ
มันก็จะอันนี้เช็คเขาเรียกว่าถ้าเป็นคือการเช็คความสม่ำเสมอ
ของอินเทอร์เน็ต <coughs> ใช่ครับ
ของ ของอินเทอร์เน็ตของเรา นะครับไอ้ speed test เนี่ยเน้นเรื่องความเร็ว
อ่า
อ่าขั้นต่ำสิบอัพโหลด แต่ถ้า
อ่า
ping เนี่ยจะดูเลยจะเห็นได้ชัดเลยว่าขอเป็นสีเขียว
ใช่
นิ่งๆ ถ้าวิธีแก้ถ้าเกิดมันไม่ได้เนี่ยเราอาจจะต้องย้ายจุดไปลอง test
ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้อะไร
อ๋อ
ถ้าคุณใช้เน็ตผ่าน cellular
อืม
คุณใช้ สี่จี อยู่
อืม
ใช่ไหมฮะ เปลี่ยนยี่ห้อไหมครับ
อ่าจาก
เปลี่ยนซิม เปลี่ยนยี่ห้อ
อ่า
ผมเคยนะ ผมเคยมีประสบการณ์ไปไลฟ์ทั่วประเทศเลยนะ ไปตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้
ครับ
เชื่อไหมครับ
ครับ
แต่ละจังหวัดเนี่ย เวลาเขาวางเครือข่ายเนี่ย
อืม
เฮ้ย ตรงนี้ยี่ห้อนี้ดีแล้วอ่ะปล่อยให้ยี่ห้อนี้เขาครองตลาดไป
อ่า
เราไปเดินมุมอื่นแทน คือเขาไม่สามารถเดินทั่วทุกพื้นที่ในทั้งประเทศได้
อ๋อ อ๋อ เขาก็ต้องแบ่ง
เขาก็ต้องแบ่งๆกันไป
แบ่ง coverage area เขาเรียก coverage area อ่า
อ่าใช่ไหมฮะโซนนี้ อ่า ยี่ห้อนี้ใช้ได้ดี โซนนี้ยี่ห้อนี้ใช้ได้ดี
อืม แบ่งกัน
ถ้าคุณไปอยู่ในโซนที่ยี่ห้อนั้นใช้ได้ไม่ดีเนี่ย แล้วคุณไปใช้ซิมมันนั้นอยู่
เปลี่ยน
คุณลองเปลี่ยนซิมดู
อ๋อ ก็คือบางเจ้าดี บางเจ้าอาจจะไม่ดีต้องต้องลอง
ครับ
อันนี้ก็ช่วยได้
อ่า เปลี่ยนเจ้าก็ช่วยได้
อ่า ครับผมอืม
นะครับกับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเส้นผมบังภูเขามากๆ
คือ คือ
เพราะคนส่วนใหญ่มองไม่เห็น นั่นก็คือบางคนใช้ Wi-Fi
ครับผม
อ้าว ก็อยู่ใน
อืม
Wi-Fi แล้วนี่ เน็ตบ้านด้วยนะ
อืมเนียนๆเลย
ไม่ใช่เน็ตมือถือนะ เน็ตบ้านนี่ลากสายมาเลย
อ่า ครับ
ยังไงก็ต้องมั่นคงและแข็งแรงแน่นอนไม่จริงครับ
ใช้ Wi-Fi เอาเหรอ
คุณอยู่ในเครือข่ายไร้สายครับ คุณอยู่ห่างจากตัวเราเตอร์ที่ส่งสัญญาณให้คุณ
ครับ
มากน้อยแค่ไหน
ครับ
สัญญาณจากเราเตอร์มาหามือถือคุณเนี่ยแข็งแรงพอหรือเปล่า
อืม รู้ จะดูได้ไงอ่ะโห มองด้วยตา มองด้วยตาเนื้อเนี่ยมองไม่เห็น
ไม่เห็นมองไม่เห็นมีใครมองเห็น Wi-Fi มั่งถ้าเห็น
อ๋อนั่นเฮ้ย นั่น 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 Wi-Fi
ถ้าเห็นนี่ผมจะยกมือไหว้
นู่นนู่นนู่น Wi-Fi Wi-Fi อ๋อไม่ใช่
<laughs> อ๋อเห็นแต่ตัวปล่อย นะฮะไม่เห็นครับ
<laughs> อ่าครับ ครับพี่
ต้องมองด้วยแอปครับ แอปที่ว่านี้คือแอปที่ชื่อว่า Wi-Fi Analyzer ครับ
อ่า ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีใน Android ใช่ไหมครับ
ดูภาพประกอบ
ลักษณะของการไอ้หน้าตาของแอปเนี่ยจะประมาณเนี้ย
เป็นแบบนี้ครับ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่า
อืม
ตอนนี้รอบๆตัวเรามี Wi-Fi อยู่กี่ตัว
อืม
แต่ละตัว
แรงแค่ไหน
นะฮะ เห็นเห็นเห็นความโค้งของสัญญาณไหมฮะ
อ่า
เส้นเนี้ยบอกในกราฟตัวนี้นะฮะบอกเยอะมาก
ครับ
อันดับแรกผมบอกทีละเรื่องก่อน
ครับ
จำนวนของเส้นโค้งคือจำนวนของ Wi-Fi ที่ปล่อยอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
อันนี้คือหนึ่งละ
อืม
สองคือความสูงของเส้นโค้ง
ความ อืม
คือความแรงของสัญญาณที่ปล่อยอยู่ตอนนี้
ยิ่งสูงมากแปลว่ายิ่งแรงมาก
อ่าคุณก็ดูชื่อครับว่าคุณ connect Wi-Fi ชื่อไหนอยู่
ถ้าเราเกาะไอ้ตัวที่อยู่ล่างๆ ก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลยครับ
อ่า อ่าสมมติคุณเกาะไอตัวสีเขียว
ข้างล่างอะนะ
กับสีเหลืองทางซ้าย
เออ
และสีน้ำเงิน
เออ
อันเนี้ยคือสัญญาณอ่อนมากเพราะกราฟมันเตี้ยมาก
ใช่ครับ
นะครับ
อ่า
อยู่ในระดับเท่าไหร่ตัวเลขเท่าไหร่สีน้ำเงินเท่าไหร่ครับ
ประมาณลบ
ลบเท่าไหร่ครับ
ลบเจ็ดสิบมั้งลบ
ลบเจ็ดสิบ ดี บี เป็นเดซิเบลนี่คือระดับความแรงของสัญญาณ
อ่า ครับผม
ถ้าคุณเกาะอยู่ที่ลบเจ็ดสิบ ดี บี นะครับ
อ่า
การทำร้ายของคุณนะครับ
เสี่ยงมาก
รอวันหลุดเลย
<laughs>
พอรู้ว่าตัวเองอยู่ในระยะ Wi-Fi ที่ไม่เหมาะสม
อืม
ก็ปรับดิ
อ่า ก็ไปอยู่ใกล้ๆเราเตอร์
แก้เข้าไป
ใกล้ๆตัวปล่อย
ใช่ครับ
Wi-Fi หรือ Access Point
เดินเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยคุณจะเห็นว่ากราฟตัวนี้มันสูงขึ้นทันที
ใช่ครับผม
ถ้าสูงระดับขอภาพประกอบอีกทีนึงครับ
อืม
ถ้าสูงระดับสามตัวที่อยู่ข้างบนนะครับสีขาวที่อยู่สีชมพูที่อยู่ตรงกลาง
สีแดง
และสีแดงที่อยู่ทางขวา
ครับ
สูงอันสูงสุดอันนั้นเนี่ยอันนั้นคือลบยี่สิบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ต่ำกว่าลบยี่สิบอีก
ต่ำกว่าลบยี่สิบ ดี บี นะครับ
อืม
อันนี้คือสัญญาณเข้มข้นเลย
แต่ว่าเราอยู่ใกล้เราเตอร์มาก
คุณจากคุณไป Wi-Fi เนี่ยโอกาสผิดพลาดมีน้อยแล้วยังไม่จบนะจริงๆ
ๆเว้นจะต่อเยอะฮะ
Wi-Fi Analyzer ดูได้อีก
ดูอะไรอีกครับพี่
กลับมาดูภาพประกอบอีกครั้งนึงครับ
อ่าฮะ
คุณผู้ชมเห็นทางด้านซ้ายไหมครับ
ครับ
ระหว่างกราฟสีแดงกับกราฟสีน้ำเงิน
ครับ
อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน
ใช่
อย่างนี้ครับเรียกว่าช่องสัญญาณชนกัน
รบกวน มีคลื่นรบกวนกัน มีโอกาสที่จะชนกันสูง
อันนี้ช่องสัญญาณเดียวกันเลย
อ่า ช่องกัน
ชนกันเลย
ครับ
กฎธรรมชาติของอินเทอร์เน็ตช่องสัญญาณเดียวกันวิ่งมาเจอกันกลางอากาศเกิดอะไรขึ้นครับ
ตูม
ปึ้งเด้งกลับ
หาย อืม
ไม่ไปที่จุดมุ่งหมายไม่ไปจุดหมายปลายทางครับเด้งกลับ
ครับ
สื่อสารไม่ได้เด้งกลับ
หลุดสิครับ
ถ้าเน็ตคุณห้าขีดแล้วคุณเล่นไม่ได้แสดงว่าคุณเจอปัญหาช่องสัญญาณชนกันอยู่
ครับอืม
ดู Wi-Fi Analyzer แล้วไปแก้ช่องสัญญาณซะดู speed อย่างเดียวไม่ได้
อ่า
ต้องดู ping
อืม
ดู ping เสร็จปุ๊บอุปกรณ์เรา connect ด้วยระบบอะไรอยู่ Wi-Fi ต้องดูความแข็งแรงของ Wi-Fi ด้วย
ใช่ใช่
ดูให้ครบทุกด้านครับแล้วคุณจะตอบได้ว่าเวลาคุณทำไลฟ์แล้วเกิดความไม่ราบรื่นขึ้นเนี่ยคุณจะตอบได้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรแล้วคุณจะแก้ได้ยังไม่จบอีก
ครับ ฮะโอ้โห
ยังมีครับ
สุดยอด
<laughs> คุณผู้ชมครับ
การละ ครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า เวลาเราทำไลฟ์เนี่ย มันเป็นอินเทอร์เน็ตแค่ครึ่งทางนะครับ มันเป็นการเดินทางของอินเทอร์เน็ตแค่ครึ่งทาง
ครับ
ไลฟ์เนี่ยคือส่งจากเครื่องผม ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ไปยัง Facebook
ครับ
ไปถึงแค่ Facebook นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่ไลฟ์ของเราอยู่เนี่ย
อืม
เขาใช้เน็ตของเขามารับอีกครึ่งทางนะครับ
อ๋อ
ผมส่งไปแค่ครึ่งทางนะ สมมติอันนี้เป็น
อืม
Facebook
อืม
อันนี้เป็นคนดู นี่เป็นคนทำรายการ
อ่า ครับ
ผมตัดภาพกว้างครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็น Facebook อันนี้เป็นคนดู นี่เป็นรายการ
ครับ
ผมเน็ตผมอะส่งแค่จากนี่มาถึงนี่นะครับ
อย่างเนียนเลย อืม
แล้วเน็ตจากคนดูเนี่ย จากนี่มาถึงนี่รับกลับไป
ครับ
คนละครึ่งทาง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เวลาดูไลฟ์สดแล้วมีการกระตุก สมมุติมีคนดูคนหนึ่งเม้นขึ้นมา ภาพกระตุกครับ
อืมฮึเอาแล้วไง
บางคนนี่นอยเลยนะ ผมเห็นหลายคนที่เป็นคนทำไลฟ์อะอย่างอย่างพี่จอห์นไรเดอร์เพื่อนผมเนี่ย
เออ สมาธิแตก อ่า
เน็ตกระตุกครับ อุ้ยโอ้นี่ก็ใช้เน็ตอย่างดีมากที่สุดแล้ว เปิดแพ็กเกจแพงทำไมยังไม่ได้หัวเสียเลย
อ่า
หัวเสียเลย
อืม
อย่าลืม อย่า จงเข้าใจให้ถูกต้องว่าเวลามันสะดุดเนี่ยต้องดูว่าสะดุดจากฝั่งไหน เพราะว่าเน็ตมันคือสองฝั่งนะครับ
อ่าฮะ ใช่
เพราะฉะนั้นเวลามีคนบอกว่าเน็ตกระตุกครับ ให้เช็คกับคนดูทุกคนครับ คนดูทุกคนครับ กระตุกไหมครับ ถ้าคนนั้นกระตุกคนเดียว
อ่า
แสดงว่าเน็ตจากคนนั้นมาหาจาก Facebook ไปหาคนนั้นเนี่ยกระตุกเน็ตฝั่งเขา
หรือภาพยับ
ไม่ได้กระตุกจากเรา ถ้าคนอื่นไม่พูดเรื่องกระตุกเลย แต่ถ้าทุกคนพร้อมใจกันบอกว่าเน็ตกระตุกอันเนี้ยเรา
เอาละ <laughs> รับผิดโดยดี
<laughs> อันเนี้ยเราฝั่งเรา
รับผิดโดยดี
บางคนบอกอะไรอะไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย
ถูก <laughs> ใช่
เน็ตมีสองฝั่งด้วยเหรอ
ถูกนี่เออ
โอ้โหพี่ เวลากระตุกเนี่ยต้องหาให้เจอ
ดูคอมเมนต์ ดูคอมเมนต์บางทีโอเคเราไลฟ์อยู่เราผลิตคอนเทนต์อยู่เนี่ยบางทีเราไม่มีไม่มีจังหวะจะมานั่งสแกนกรรมอะไรอย่างนี้หรอกถูกไหมแต่งั้นวิธีการก็คืออ่านคอมเมนต์หนึ่งคน
ฮะ <laughs>
เรายังไม่ต้องอินมาก
ครับ
แต่ถ้าห้าคนขึ้นไปเนี่ย ทำยังไงดีในกรณีว่าเอ้ยเจอปัญหาว่าโอเคมีคนห้าคนบอกกระตุกแล้วโดยทักษะ
ฮะ คือถ้ามัน คือถ้ามันกระตุกจนมันไปต่อไม่ได้
เราก็ต้องขออนุญาตท่านผู้ชม
เราอาจจะต้องบอกว่างั้นขออนุญาตจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่ครับแล้วไปแก้ไขปัญหาอินเทอร์เน็ต
เออ ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าคุณไลฟ์ไปแล้วคุณแก้ไม่ได้คือการจัดการกับอินเทอร์เน็ตหน้างานที่เราจะไลฟ์เนี่ย
อืม
สำคัญมากๆเช็คสัญญาณ
ใช่ครับ
Wi-Fi ให้ดีเช็คค่า ping เช็ค speed test ให้เรียบร้อย
อืม
เสร็จแล้วนะครับก็ยังมีปัญหาอีกว่าบางคนใช้อุปกรณ์ก็แล้วแต่อีกบางคนใช้ Pocket Wi-Fi บางคนใช้เราเตอร์บางคนใช้ซิม
อืม
สี่จี
อืม
นะฮะ ถ้าสุดท้ายแล้วหน้างานเนี่ยสัญญาณไม่ดีจริงๆเราจะมีวิธีทำยังไงได้บ้างครับ
ครับ ก็หน้างานถ้าสัญญาณไม่ดี Wi-Fi Wi-Fi มีปัญหาหรือใช้เราอาจจะต้องใช้เราเตอร์ที่ออกแบบมาสำหรับรับ
ครับ อืม
สี่จี โดยเฉพาะ
ครับผม
จะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าการใช้มือถือ
นี่สี่จี
คุณ
router
สี่จี เราเตอร์หรือ ห้าจี เราเตอร์
ครับ
อ่า ซึ่งอาจจะช่วยให้การทำงานของเรา smooth ขึ้น
นี่
นะครับ หรือท่านผู้ฟังพอทำได้
ทีนี้ถ้าสี่จี ก็ไม่ได้ Wi-Fi ก็ไม่ดีสายแลนก็ไม่ได้ work คือพื้นที่นั้นมันแบบว่า
อืม
ไม่มีมีปัญหาเรื่องสัญญาณมาก
ยากมาก
เราต้องทำยังไงครับ
อยาก อาจจะต้องมีเราเตอร์ที่เป็นเราเตอร์ที่เป็นเขาเรียกว่า load balance
คำว่า load balance คือพอเรามีเน็ตสองเส้นใช่ไหมฮะจะเป็นสองซิมหรือจะเป็นเน็ตบ้านสองเส้นมาอยู่ในที่เดียวกันก็ตามแต่
ครับ ครับ
คนจะคิดว่านี่คือเน็ตสองเส้นที่วิ่งพร้อมกัน จริงๆผิด
อ้าวเหรอ ยังไงครับ
load balance เนี่ยคือเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นหลักอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นสำรอง
อืม อืม
เส้นหลักต้องเต็มก่อนครับ
ครับ หรือหลุด
วิ่งจนเต็มจนไม่วิ่งแล้วหรือมีปัญหาวิ่งไม่ได้
อืม
มันถึงจะไปวิ่งเส้นที่สอง
นะอย่างอย่างในภาพเนี้ยก็คือถ้าอันซ้ายเต็ม
ฮะ ครับ
มันก็จะถึงจะไปวิ่งอันที่สอง
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋
นี่คือ load balance ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการ
อ
backup แต่มันไม่ช่วยเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพ
อ๋อ ครับ
ถ้าเน็ตเราความเร็วไม่พอนะครับ
อืม
เราต้องใช้ระบบที่เรียกว่า bonding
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 อ่า bonding หลักการของ bonding เป็นยังไงครับ ก็คือเป็นเราเตอร์ใส่ได้ใส่ได้สาม
ครับผม ครับ
สามซิมสี่ซิมห้าซิมแปดซิม
อ่า bonding ส่วนใหญ่ใช้กับมือถือ
อ่าใช้ซิมมือถือ
เราก็จะใช้มือถือหลายๆซิมให้มันมาวิ่งพร้อมกัน
อืม ใช่ครับ
อ่าซึ่ง
อ่า
bonding เนี่ย ไม่เหมือน load balance ครับ load balance นี่คือตัวตัวที่หนึ่งเต็มตัวที่สองถึงจะไปใช่ไหมฮะ
อืม อืม ครับ
load ถ้าเป็น bonding หนึ่ง สองหรือกี่ซิมก็ตามแต่มีได้ตั้งแต่สองซิมสามซิมสี่ซิมไปจนถึงสิบสองซิม
ครับ อ่า มันจะกระจายกันไป
มันจะแบ่งงานออกมาทั้งหมดครับสมมติ stream เนี่ยเราส่งมาเนี่ยอาจจะเป็นแบบเท่ากับข้าวจานหนึ่งเขาจะแบ่งข้าวเป็นสิบสองจานแล้วส่งไปพร้อมกันเลย
อืม กระจายกันไป แล้ว
พอมันเป็นจานเล็กๆมันส่งง่ายครับ
อ่า เสร็จแล้วมันก็เอ่อคือเออมันจะใช้ bandwidth น้อย
อ่า
เสร็จแล้วมันก็จะไปรวมกัน
ใช่
คือมันอ้อมไปคนละที่จากซิมซิม เอ เอส ดี tag to move เลยปึ๊บ
ครับ
แล้วมันก็จะไปรวมกันที่เซิร์ฟเวอร์ก่อน
ใช่
แล้วจากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยค่อยไปที่ Facebook
รวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วค่อยไปที่ Facebook
อ่า อันนี้คือรวมกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
วิธีนี้เนี่ยโอ้โหเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วย
ครับ เร็ว
จาก bandwidth ที่ไม่พอเพิ่มไม่พอได้เพราะว่ามันสามารถใช้ทุกความเร็วทุกซิมวิ่งช่วยกัน
อืม ใช่ครับ
ซิมนี้ช้าวิ่งไปอีกซิมหนึ่งแทน
อ่า
เสริมความเร็วให้อีกตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปคู่กัน
ครับมันสะมันจะมีระบบที่ฉลาดในการคำนวณ
ใช่ครับ
ว่าว่าอันไหนกว้างมาก อันไหนมีน้อย bandwidth มาก bandwidth น้อย
ใช่
มันก็จะช่วยให้นี่คือมืออาชีพเขาใช้กัน
ใช่ครับ
นะครับ พวกระดับมืออาชีพเขาใช้กัน
อุปกรณ์เป็นยังไงครับขอดูหน่อยครับ
อ่าได้ครับข้างใน
พี่อาร์ตครับนี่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 อย่างนี้อย่างนี้ฮะ
อ่าจะอยู่ข้างใน
นี่อันนี้เป็นอุปกรณ์ bonding นะครับ
ครับ
ก็คือที่เห็นด้านหลังเนี่ยเป็นก้อนสีขาวๆเนี่ยอันนี้คือ air card
อ่า ใส่ซิม เข้าไป
air card ที่จะใส่ซิมของโทรศัพท์เข้าไป
อ่าใช่
สังเกตว่าเขามีสองซิมก็คือใส่สอง air card
อ่าใช่
แล้วก็ต่อสาย ยู เอส บี พ่วงเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์นี้แล้วอุปกรณ์นี้จะส่งจะแยกสัญญาณภาพของเราเนี่ย
อืม อืม
เป็นสองส่วนแล้วส่งไปสองซิมเนี่ยพร้อมกัน
ครับ มันก็จะวิ่งเป็นลักษณะกระจายกันสองซิมออกไป
ใช่ครับผม
แล้วก็วิ่งแล้วไปรวมกันที่ออฟฟิศ
ใช่
หรือที่เซิร์ฟเวอร์
ห้า
บนคลาวด์แล้วจากเซิร์ฟเวอร์บนคลาวด์ก็จะค่อยวิ่งไป
ใช่ครับ
Facebook
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะกระจายอินเทอร์เน็ตกันไปใช้ เพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนอินเทอร์เน็ตเร็วคือไม่มีค่ายไหนเร็วเลยเนี่ย
ใช่ อ่า
มันก็ใช้ได้
ใช่สังเกตนะฮะเราเล่ามาตลอดหนึ่งตอนนี้
อืม
คุณผู้ชมเริ่มเห็นหรือยังว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย สำคัญมากๆ แล้วมันอ่อนไหวมากๆครับ
อืม อืม
โอกาสที่คุณจะผิดพลาดนิดเดียวแล้วทำให้ภาพมันขาดหรือภาพมันสะดุดหรือการไลฟ์ดำเนินต่อไม่ได้เนี่ยมีเยอะมาก
ใช่ครับผม
รายละเอียดเยอะมาก บางคนไม่เข้าใจคิดว่าไลฟ์ก็คือมีอินเทอร์เน็ตไง
อืม
มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ส่งไป ส่งไปมันก็ควรจะส่งได้ดิพอมันส่งไม่ได้คุณค่อยมีคำถามไง
อืม อืมใช่
แล้วคุณก็เป็นคำถามที่คุณตอบตัวเองไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณดูรายการเราตอนนี้คุณจะรู้เลยว่า เออ เราต้องศึกษาหาความรู้เรื่องพวกนี้นะ
กลายเป็นรู้เรื่อง network ด้วย
<coughs> ใช่ ผมพูดวันนี้วันเดียวอ่ะไม่มีใครจำได้ทั้งหมดหรอก
เออใช่
แต่คุณจะรู้ว่าคุณต้องรู้อะไรบ้าง แล้วคุณก็ไปศึกษาต่อ แล้วก็ไปฝึกฝนให้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับผม
จะรู้เรื่อง ping จะรู้เรื่องได้ยังไง จะรู้เรื่องสัญญาณ Wi-Fi จะรู้ได้ไง มองไม่เห็นทำยังไงให้มันมองเห็น
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วแก้ปัญหาให้ตรงจุด
ครับ
แล้วสุดท้ายการไลฟ์ของคุณจะราบรื่น
ใช่ครับ นี่แหละคือ
นะครับพอไลฟ์ราบรื่นสัญญาณดี ภาพชัด
ครับ
เสียงดี โอ้โห ทุกอย่างดีนะฮะ
ศิลปะของการไลฟ์มันเลยผสมไง
ไอสิ่งที่คุณเตรียมไว้อะ
อา
<coughs> ไอสิ่งที่คุณเตรียมไว้อะเตรียมซะดิบดีเลย
อา ครับ
เน็ตกาก
โอ้ เน็ตกาก โอ้โฮ ใช้คำ หมดกัน
โอ้ยทุกอย่างล่มสลายหมดนะไม่สามารถไปต่อได้
หมดกัน ครับผม นี่แหละ เขาเลยบอกว่าเทคนิคการไลฟ์เนี่ย คือต้องผสมผสานทั้งภาพทั้งเสียง
ใช่แล้วครับ ครับ
ทั้งคอนเทนต์ที่ดี
ครับ
และอินเทอร์เน็ตก็ต้องดีด้วยมันจะทำให้ตอบโจทย์คุณภาพการไลฟ์ของเราได้ดีมาก
ด้วย
ๆ เลยนะครับ
ใช่
ครับผม
เรื่องของการไลฟ์ยังไม่จบเพียงแค่นี้
หือ
ยังมีอีกนะฮะ
อืม
ในตอนหน้าเนี่ยเราจะพูดเรื่องของแพลตฟอร์มในการไลฟ์นะครับ แต่ละรูปแบบนี้ก็แตกต่างกัน
ครับผม ใช่ครับ
นะฮะ จะเป็นวิทยุออนไลน์ วิดีโอออนไลน์ Facebook YouTube นะฮะ
อืม ไอจี
อ่า ไอ จี ไลน์กรุ๊ปหรืออะไรเงี้ย แล้วก็
อืม
เรื่องของเราเราจะเริ่มทยอยทยอยเริ่มปฏิบัติจริงละอ่าสู่ภาคปฏิบัติการไลฟ์เบื้องต้น
อาเริ่ม ครับ ใช่
นะบางคนไม่เคยทำเลย เดี๋ยวจับมือทำเลย
เอามือมา
นะฮะ
เอามือมาเลยใช่ไหม
<laughs> ส่งมือมา
ครับ
<laughs> นะฮะ แต่ว่าวันนี้ช่วงท้ายรายการแบบนี้นะครับ เวลาของวันนี้จะหมดแล้ว เราไปดูสกู๊ปพิเศษกันก่อน
ครับ
นะครับ ว่าวันนี้จะนำเสนอเรื่องอะไร
ครับ
เพราะว่าสกู๊ปนี้น่าสนใจมากนะ
ครับ
แค่คลิกชีวิตก็ง่ายเนี่ย คือเขาจะนำเสนอเรื่องมีประโยชน์มีความรู้บางทีก็ไปสัมภาษณ์คนดังๆมานะครับได้ความรู้เยอะมาก
ใช่ๆ
เป็นช่วงท้ายรายการอีกอันหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะครับ
ครับผม
เชิญชมครับ แค่คลิกชีวิตก็ง่ายครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวนิดาหมัดนิกรนะคะพี่ยา มาจากช่อง YouTube ช่องเดวายะเฮค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วได้ทำความรู้จักกับตัวตนของคุณยะ ยูทูบเบอร์ที่ช่ำชองในเรื่องของการประดิษฐ์สิ่งของกันไปแล้ว สัปดาห์นี้จะพาไปเจาะลึกว่าใน channel นี้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับการประดิษฐ์สิ่งของอย่างไรบ้าง
พี่เป็นคนที่ทำเองทุกกระบวนการนะคะ ก็คือทำอยู่คนเดียว เริ่มต้นเราก็คิดว่าเราอยากจะทำอะไรหรือว่าในในเราก็ต้องดูเทรนด์ด้วยในบางช่วงเขาอาจจะแบบช่วงนี้มีเทรนด์อะไรที่น่าสนใจบ้าง เราก็จะไปหาข้อมูลก่อน แล้วก็ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะง่าย คือมันต้องใช้ความอดทนและความพยายาม แล้วก็ความตั้งใจจริงนะคะ ถ้าใครถ้าใครอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ให้เริ่มลงมือทำได้เลย ตอนนี้มียูทูบเบอร์ที่เป็นเด็กๆตัวเล็กๆก็มีนะคะ เยอะมาก แล้วก็บางคนก็ตัดต่อคลิปเองทำเอง คือมันไม่มีข้อข้อบังคับอะไรแล้วนะตอนนี้นะคะ แต่ว่าให้ให้ให้เราเลือกทำในสิ่งที่เราชอบ เราจะจะทำได้มันได้นานนะคะแล้วก็เราก็จะมีความอดทนอยู่กับมันได้นาน ก็ตอนนี้โลกเรามันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็ จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยคนมาซื้อของออนไลน์กันค่อนข้างเยอะไม่ค่อยเดินออกไปข้างนอกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีมือถือหรือว่ามีอุปกรณ์สื่อสารอยู่ในมือเนี่ยก็คุณอยากหาความรู้คุณก็เข้าไปดูได้ คุณอยากซื้อของหรือว่าจะไปท่องเที่ยวคุณก็คลิกเข้าไปแค่นั้นเองนะคะ ก็คือใช้ เทคโนโลยีที่อยู่ในมือเนี่ยค่ะให้มันมีประโยชน์มากที่สุดค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
บอกเราสักนิดนึงนะครับ อยากแนะนำรายการเนี่ยแนะนำเข้ามาได้นะครับ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะฮะ เพื่อที่จะให้คุณเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ แล้วก็มี Facebook Page ครับ ETV Channel นะครับ เข้าไปพูดคุยกันได้เลย วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ลาไปก่อนครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
รายการ Creator เป็นได้ง่ายจังในตอนต่อไปนะครับ ตอนที่ ยี่สิบห้า เราสามารถทำไลฟ์ได้หลายรูปแบบ และส่งไปถ่ายทอดสดบนหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้ มีแพลตฟอร์มอะไรบ้างนะครับ แต่ละที่แตกต่างกันยังไง และตอนท้ายเราจะทดลองไลฟ์สดให้คุณดูในรายการด้วยครับ สมัยก่อนจะถ่ายทอดสดนี่ต้องไปเช่าสถานีโทรทัศน์ออกอากาศ
ใช่
เดี๋ยวนี้นี่ โอ้โห Facebook YouTube
อ่า
เลือกได้ตาม หรือเขาเรียกว่าอะไร หล่อเลือกได้
ใช่ เดี๋ยวนี้มีแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะถ่ายทอดสดแบบฟรีๆ
ใช่ใช่แล้วมัน
ได้ก็เยอะ
มันไม่ได้มีแค่ Facebook กับ YouTube มันมีอย่างอื่นอีก
มีเพียบเลย
ใช่ไหมครับ
และยิ่งเมื่อเจอเพื่อนๆ หรือโฆษณา บทความรีวิวต่างๆ ตามเว็บไซต์แล้ว อาจทำให้การซื้อสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง กลายเป็นการตัดสินใจที่ง่าย แต่ถ้าจะให้ดีก่อนซื้อควรศึกษาข้อมูลต่างๆของสมาร์ทโฟนให้ดีก่อน โดยใน อี พี นี้ทีมงานแค่คลิกชีวิตก็ง่าย ขอนำเสนอศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสมาร์ทโฟนดังนี้